Oh, hey yeah psycho 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจในวงการ K-pop นะครับ และในคลิปนี้เองเราเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่า Red Velvet นั้นได้มีการปล่อยตัว MV Teaser ตัวแรกมาให้เราเนี่ยได้ลุ้นได้ติดตามแล้วก็ได้วิเคราะห์กันแล้วนะครับ เมื่อเวลาไม่นานมานี้เองนะครับ ตอนนี้เราได้มีการอัดคลิปอยู่ในประมาณเวลาช่วง 5 ทุ่มกว่าๆ Red Velvet นั้นก็ได้มีการปล่อยตัว MV Teaser ของเพลง Feel My Rhythm ตัวแรกออกมาให้เรานั้นได้ติดตามกันแล้วนะครับ ซึ่ง MV Teaser ตัวนี้เนี่ยก็เปิดเผยให้เห็นอีกมุมหนึ่งของ Red Velvet ในเพลงนี้เลย ซึ่งมีความแตกต่างไปจากตัวคอนเซปต์ image ต่างๆ ที่ปล่อยมา 2 เวอร์ชันแรกเนี่ยสิ้นเชิงเลยนะครับ เป็นการแตกต่างแบบที่แตกต่างมากๆ ราวแบบฟ้ากับเหวแบบนรกกับสวรรค์เลย เพราะว่ารูป teaser ที่ปล่อยมาในตอนแรกทั้ง 2 เวอร์ชันนั้นเนี่ยจะมีทั้งความเป็นเด็กสาว จะมีความสวยงาม ความนุ่มละมุนของนักเต้นบัลเล่ต์นะครับ ซึ่ง Red Velvet นั้นเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมไปมากมายเลยกับคอนเซปต์นี้ รวมไปถึงอีกคอนเซปต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันแบบสดใสร่าเริง ก็จะได้มีการเปิดเผยให้เห็นรูปถ่ายของสาวๆ Red Velvet ทั้ง 5 คนนะครับอยู่ในสวนที่มีความสดใสมากๆ ท้องฟ้าสดใส มีดอกไม้มากมายนะครับอยู่รายล้อมพวกเธอไปหมดเลย ความ visual ของสาวๆทั้ง 5 คนในคอนเซปต์นี้เนี่ยจึ้งมากๆเลยนะครับกับชุดราตรีสีชมพูกระโปรงยาวฟูฟ่อง เหมือนกับว่าเป็นองค์หญิงเป็นราชินี อยู่ในสวนในราชวังเลย ซึ่งทั้ง 2 เวอร์ชันที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยแฟนๆก็คาดเดากันไปว่าเนี่ยจะเป็นการคัมแบ็กในเวอร์ชั่นของ Red แน่นอน เพราะว่ามีสีสันที่สดใส ดูร่าเริงดูสนุกสนานนะครับ เข้ากับชื่อเพลง Feel My Rhythm ที่ดูเหมือนว่าเป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกนั่นเอง แต่ว่าในวันนี้หลังจากที่ทีเซอร์ตัวแรกของ Feel My Rhythm ปล่อยออกมานะครับเหล่าลัฟวี่ที่นั่งรถกันคัมแบ็กในเวอร์ชัน Red มาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยก็แหกโค้งลงไปเลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย เหมือนว่าเหล่าลัฟวี่นั้นกำลังโดน Red Velvet แกงกันหม้อใหญ่มากเลยนะครับ ซึ่งตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับก็เปิดมาด้วยเพลงบรรเลงเหมือนกับเป็นวงออเคสตราเนี่ยเหมือนกับกำลังบรรเลงเพลงที่ไพเราะมากๆอยู่นะครับ และภาพเนี่ยก็เปิดขึ้นมาเป็นสาวๆ Red Velvet ทั้ง 5 คนกำลังยืนตาม position ของตัวเองอยู่ และก็มีไฟเนี่ยส่องมาที่ member คนใดคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นน้องเยม และหลังจากนั้นมานะครับก็เปิดเผยให้เห็นบางช่วงบางตอนของใน MV Teaser ตัวนี้นะครับที่เหมือนกับว่ามีสมาชิกจาก Red Velvet คนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์สีแดงนะครับ และก็เหมือนว่าข้างใต้บัลลังก์นั้นเนี่ยจะมีคนใส่ชุดนกสีดำนะครับ ซึ่งเราเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอีกาหรือเปล่า เหมือนกับว่าเป็นครึ่งคนครึ่งอีกากำลังเต้นรำอยู่รอบๆ กับราชินีคนหนึ่งที่สวมชุดสีดำแล้วก็มีมงกุฎสีดำอยู่บนหัวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะตัดภาพไปที่จอยนะครับที่มาในชุดราตรีสีขาว แต่จอยนั้นเนี่ยยืนหันหลังให้กับเรา แต่ตรงข้ามข้างหน้าของจอยนั้นเนี่ยกลับมีปีกนกขนาดใหญ่นะครับ และหลังจากนั้นมาก็จะเป็นพี่ใหญ่ของวงอย่างไอรีนแล้วก็เวนดี้นะครับและภาพเนี่ยก็ตัดฉับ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 ไป เปิดเผยให้เห็นถึงซีนที่น่าสนใจมากๆในตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับที่ดูเหมือนว่าจะมีครึ่งคนครึ่งนกเนี่ยหลากสีสัน หลากหลายสายพันธุ์เนี่ยกำลังเต้นระบำหรือว่าทำอะไรสักอย่างอยู่รอบตัวของน้องเยมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสมาชิกทุกคนใน Red Velvet นะครับก็ต่างหันมาจ้องมองที่กล้องเหมือนกับว่าพวกเธอนั้นเนี่ยกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่และในที่สุดเนี่ยพวกเธอทั้ง 5 คนก็หาเจอแล้วนะครับไม่แน่ใจว่ากำลังตามหาลัฟวี่หรือว่าตามหาอะไรกันอยู่แต่ที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือซึนกินะครับที่เธอมาในชุดสีดำและสวมมงกุฎอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนหนามแหลมๆสีดำอยู่บนหัวนะครับซึ่งถ้าเชื่อมโยงไปกับการเปิดซีนครั้งแรกในตัว MV Teaser ตัวแรกเนี่ยราชินีที่เราพูดถึงที่นั่งอยู่บนบัลลังก์สีแดงแล้วก็มีเหล่าอีกาสีดำเนี่ยเต้นรำลายล้อมอยู่นะครับน่าจะเป็นซึนกิหรือเปล่าที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นั้นเพราะด้วยมีมงกุฎสีดำเนี่ยสวมอยู่บนหัวนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่เราเนี่ยสังเกตเห็นได้และเรากำลังคิดอยู่ว่า Red Velvet นั้นกำลังจะสื่ออะไรกับพวกเรานั่นก็คือสมาชิก 3 คนที่เป็นพี่ใหญ่ในวงนะครับอย่างไอรีนเวนดี้แล้วก็ซึนกินั้นทั้ง 3 คนสวมชุดสีดำเหมือนกันนะครับและมีน้องเล็กมักเน่ลายอย่างจอยแล้วก็เยรินะครับที่เธอทั้งสองคนนั้นเนี่ยสวมชุดสีสันที่แตกต่างไปจากคนอื่นและสุดท้ายนะครับตัว MV Teaser ตัวนี้ก็จบลงที่สตรอเบอรี่นะครับและดูเหมือนว่าสตรอเบอรี่นี้เนี่ยจะถูกใครสักคนนำของมีคมหรือว่าของแหลมคมสักอย่างหนึ่งนะครับแทงเข้าไปที่สตรอเบอรี่แล้วก็ยกขึ้นมาซึ่งซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่เราดูแล้วมันไม่มีอะไรที่มากมายเลยนะครับแต่ว่าเป็นซีนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกหลอนขึ้นมาแล้วก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันทีนะครับพร้อมกับเสียงกระซิบที่พูดขึ้นว่า Red Velvet นะครับซึ่งเราเนี่ยหลังจากที่ฟังเสียงนี้แล้วเราคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของจอยก่อนอื่นเลยเราต้องขอบอกว่าทุกอย่างที่เราพูดออกไปในคลิปนี้นะครับเป็นการคิดวิเคราะห์แล้วก็เป็นการมองเห็นของเราที่ได้ดู MV Teaser ตัวนี้เนี่ยวนๆไปหลายรอบมากๆนะครับเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะเลือกโฟกัสอะไรก่อนเลยระหว่างความสวยความ visual ของสมาชิกแต่ละคนหรือว่าจะเป็นความตระการตาความอลังการของฉากใน MV นะครับรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆที่ Red Velvet นั้นพยายามบอกใบ้หรือว่าพยายามให้พวกเรานั้นเนี่ยคิดวิเคราะห์กันในตัว MV Teaser ตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่สั้นมากๆเลยเพียงแค่35 วินาทีเท่านั้นทุกอย่างถูกบีบอัดเข้ามาในนี้รวมกันให้พวกเราเนี่ยได้ต่างวิเคราะห์กันแล้วก็งงไปพร้อมๆกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยตอนนี้นะครับ Red Velvet นั้นดูเหมือนว่าพวกเธอจะกลับมากับการคัมแบ็กครั้งนี้ด้วยคอนเซปต์ Velvet นะครับซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ลึกลับน่าค้นหา และก็เป็นคอนเซปต์ที่เข้ากับ Red Velvet มากๆเลยในความลึกลับความสยดสยองและก็ความน่ากลัวความหลอนๆนี้นะครับหลังจากที่ตัว MV Teaser ตัวนี้ปล่อยออกมานะครับแฟนๆแล้วก็เหล่าลัฟวี่เนี่ยต่างออกมาพูดกันมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นใน Twitter แล้วก็ในกระทู้พันทิปนะครับและหลายคนเนี่ยก็ออกมาช่วยกันคิดวิเคราะห์นะครับว่า Red Velvet นั้นเนี่ยเธอกำลังเล่าเรื่องราวอะไรอยู่โดยหลายๆคนก็ได้มีการโยงไปกับการคัมแบ็กครั้งก่อนหน้านั้นนะครับอย่างเพลง Psycho ซึ่งคอนเซปต์ของ Psycho นั้นเนี่ยก็เป็นคอนเซปต์ที่หลอนๆ dark ๆแบบนี้เหมือนกันหนึ่งในคอมเมนต์จากแฟนคลับในกระทู้พันทิปนะครับก็ได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ว่าในเพลง Psycho นั้นเนี่ยได้ reference มาจาก Black Swan นะครับซึ่งเป็นหนังชื่อดังเลยในอดีตและการคัมแบ็กครั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะได้มีนำเอาคอนเซปต์นั้นเนี่ยมาต่อยอดต่อในตัว MV หรือเปล่านะครับเพราะมีทั้งการเต้นบัลเล่ของสาวๆทั้ง 5 คนซึ่ง Black Swan นั้นเนี่ยก็เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับการเต้นบัลเล่ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆนะครับที่วิเคราะห์กันไปถึงแนวเพลงของ Feel My Rhythm เลย เพราะว่า Red Velvet นั้นได้มีการบอกว่า Feel My Rhythm นั้นจะเป็นเพลงแนว Pop Dance นะครับทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยออกมาบอกว่านี่อาจจะเป็น MV Teaser ที่ปล่อยมาแกงเหล่าลัฟวี่อีกครั้งก็ได้ เพราะว่าเพลงแนว Pop Dance กับตัว MV Teaser ที่ปล่อยมานั้นเนี่ยมันไม่เข้ากันเลยนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆที่ออกมาวิเคราะห์กันไปมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเอาเรื่องราวของนกฟีนิกซ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าจะนำไปเชื่อมโยงกับยูนิตอาซึนนะครับนั่นก็คือยูนิตของไอรีนแล้วก็ซึลกินั่นเองในเพลง Monster นะครับซึ่งเพลงนั้นเนี่ยก็เป็นเพลงที่หลายๆ คนคิดว่า Monster หรือว่าปีศาจที่อยู่ในกวางยาเหล่า Black Mamba นั้นเนี่ยจะเป็น Red Velvet นะครับและในตัววิดีโอ Performance ของเพลง Monster นั้นเนี่ยในฉากหลังนะครับที่ฉายภาพต่างๆเนี่ยมีทั้งภาพงู มีทั้งภาพเมือง มีทั้งภาพไซไฟต่างๆ ที่น่าสนใจเนี่ยแฟนๆก็นำมาวิเคราะห์กันนะครับเพราะว่าในฉากที่เป็นงูเลื้อยไปเลื้อยมาในภาพพื้นหลังนั้นเนี่ยก็เชื่อมโยงมาถึงการเดบิวต์ของสาวๆ aespa ในเพลง Black Mamba ก็ยังมีแฟนๆนะครับที่ไปสังเกตเห็นว่าฉากภาพหลังนั้นเนี่ยมีอยู่ฉากหนึ่งที่มีรูปเหยี่ยวหรือว่ารูปนกที่เป็นภาพขาวดำเนี่ยปรากฏขึ้นมาด้วย และในตัวการคัมแบ็กครั้งนี้เพลง Feel My Rhythm กับตัว MV Teaser ตัวแรกที่ปล่อยออกมานั้นเนี่ยก็มีสัตว์ในวิดีโอ ก็มีสัตว์ในคลิปนี้นะครับเป็นนกมีทั้งนกสีดำแล้วก็นกหลากสีสันเลย ก็ได้นำมาคิดวิเคราะห์กันนะครับว่านั่นอาจจะเป็นเมืองกวางยา แต่ว่าเป็นกวางยาที่เป็นเวอร์ชันของ Red Velvet นั่นเอง ซึ่งถ้าให้พูดตรงๆนะครับแฟนๆเนี่ยก็คิดว่า Red Velvet นั่นแหละคือ monster ที่จะมาบุกทำลายกวางยา หรือว่าอยู่ในเมืองกวางยาเพื่อต้องการทำอะไรสักอย่างนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับการวิเคราะห์ทั้งหมดที่เราได้มีการหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ของเหล่าแฟนคลับเท่านั้น ยังไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยใด ๆ เลยนะครับจากทาง SM หรือว่าทาง Red Velvet หลังจากนี้ไปก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าตัว MV Teaser ตัวต่อไปนั้นจะมีอะไรบอกใบ้กับพวกเราเนี่ยเพิ่มเติมไหมหรือว่าจะมีอะไรเนี่ยปล่อยออกมาให้พวกเรานั้นเนี่ยได้คิดวิเคราะห์กันอีกนะครับแต่ที่แน่ ๆ เลยทุกการคัมแบ็กของ Red Velvet นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะครับทุกอย่างที่ปล่อยออกมานั้นมีการคิดมีการวางแผนไว้หมดแล้ว และให้พวกเราเหล่าลัฟวี่เนี่ยได้นำมาคิดวิเคราะห์แล้วก็ได้มาตามสืบตามหาตามมาพูดคุยกันมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย กับการคัมแบ็กของ Red Velvet นะครับซึ่งเราที่เป็นลัฟวี่นะครับก็ชื่นชอบมากๆเลย ที่ได้มาตามหามาตามอ่านเรื่องราวต่างๆ ที่แฟนๆเนี่ยคิดวิเคราะห์แล้วก็นำมาแชร์ให้ได้อ่านด้วยกันนะครับหากใครเนี่ยที่ได้ดู MV Teaser ตัวนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไง สังเกตเห็นอะไรตรงไหนที่ผิดปกติ หรือว่าสามารถเชื่อมโยงอะไรได้เนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ 안녕.